ตัวฉันในวัยเด็ก ก็ได้เติบโตมาในครอบครัวขุนนางตระกูลหนึ่ง ตระกูลโซทาเดเป็นตระกูลที่ขึ้นชื่อในด้านการใช้วิชาอัญเชิญ เป็นที่เลื่องชื่อในทั่วทุกมุมโลก และแน่นอนว่าตัวของข้าก็คือผู้สืบทอดแห่งตระกูลโซทาเด ในตอนที่ฉันอายุห้าขวบ ฉันต้องเข้าร่วมพิธีลับของตระกูลโซทาเด เพื่อที่จะทำพันธสัญญากับสัตว์อสูรที่มาจากต่างมิติ และดูเหมือนว่าฉันจะกลายเป็นบุคคลที่ทุกห้าร้อยปีจะได้รับสัตว์อสูรแบบพิเศษ สัตว์อสูรระดับตำนาน และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เจอกับรีเบเลียน คู่หูของฉัน โกเลมผู้เฝ้านรก ด้วยพลังมหาศาลของรีเบเลียนทำให้ไม่มีเด็กคนไหนกล้ายุ่งกับฉัน และมองฉันว่าเป็นตัวประหลาด เพียงแค่ฉันมีหลายอย่างที่แตกต่างจากพวกเขา เพราะฉันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เจ้านายครับ ตอนนี้ผมจัดการคนที่มากลั่นแกล้งคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเถอะรีเบเลียน ต่อให้นายจัดการเจ้าพวกนั้นไปสักเท่าไหร่ สุดท้ายแล้ว ทุกๆคนก็มองฉันเป็นตัวประหลาดคนหนึ่งอยู่ดี มีแค่สิ่งนั้นแหละที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ใช่ ฉันคิดอย่างนั้นมาตลอด ฉันไม่เคยชอบพลังของตัวเองด้วยซ้ำ จนกระทั่งฉันได้เจอกับชายคนหนึ่ง เป็นชายแก่ที่มีพลังพิเศษเหมือนกับฉัน เขาได้มาหาฉันและบอกว่ารู้จักกับพ่อของฉัน และเขาก็ได้ยื่นจดหมายเชิญหนึ่งให้กับข้า เป็นจดหมายเชิญให้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนเฟนคราเมเตเรียสไฮสคูล ตอนแรกฉันก็ไม่รู้แล้วว่ามันคืออะไร แต่เขาบอกว่าถึงแม้จะแตกต่าง แต่นายก็เลือกที่อยู่ในสังคมที่เหมือนกับนายได้ แล้วผมจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้หรอครับ ถ้างั้นผมจะลองดู ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า พลังของผมนั้นสามารถนำไปใช้ปกป้องใครได้
เฮ้ยใครวะ
ใครวะน่ะ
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 หวัดดีครับพี่ ว่าแต่คุณพี่เป็นคนเมืองไหนเหรอ
แกเป็นใครจะมาทำอะไรที่นี่
ถามว่าฉันเป็นใครสินะ อืม จะตอบว่าไงดีล่ะ ตอนเด็กๆทุกคนมักจะเรียกฉันว่าซัวตลอดน่ะ ถึงแม้จะล้อมาจากนามสกุลนะนะ <laughs>
เฮ้ยพูดมากกว่า
โอ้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  เมลซี่ถึงขั้นจะทำร้ายร่างกายเลยเหรอ อ่าจะใช้แต่กำลังเหรอเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ ช่วยไม่ได้ ดีเบเลียน